คอมพลีเมนต์ คือส่วนตรงข้าม A complement แทนด้วยสัญลักษณ์ A prime หรือ A C หมายถึง บริเวณที่ไม่ใช่ A อันสุดท้ายนี้จะแปลกกว่าอันอื่น ตรงที่อันนี้ทำทำกับเซตแค่เซตเดียว และก่อนจะหาคอมพลีเมนต์เราจำเป็นต้องรู้เอกภพสัมพัทธ์ก่อน เช่น ถ้ากำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์เอกภพสัมพัทธ์เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะได้เซต หนึ่ง สอง สาม prime เท่ากับเซต สี่ ห้า เซต หนึ่ง สี่ prime จะได้เท่ากับเซต สอง สาม ห้า เซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า prime จะเท่ากับเซตว่าง เซตว่าง prime จะเท่ากับเซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเห็นว่าเอกภพสัมพัทธ์หรือ U prime เท่ากับเซตว่าง และเซตว่าง prime เท่ากับเอกภพสัมพัทธ์เสมอ ถ้าวาดเป็นแผนภาพเวนออยเลอร์ จะเห็นว่าผลของ A prime จะกินบริเวณนอกเหนือจาก A ดังรูป สูตรการปฏิบัติการทางเซต ในเรื่องเซตจะมีสูตรสำคัญสำคัญที่ต้องท่องอยู่ สาม ชุด ดังนี้ A ลบ B เท่ากับ A intersect B prime วงเล็บ A union B prime เท่ากับ A prime intersect B prime วงเล็บ A intersect B prime เท่ากับ A prime union กับ B prime A intersect กับ B union C จะเท่ากับ A intersect กับ B union กับ A intersect กับ C A union กับ B intersect C เท่ากับ A union B intersect กับ A union C Power set Power set หรือเซตยกกำลังของเซต A แทนด้วยแทนด้วยสัญลักษณ์ P A หมายถึง เซตของสับเซตทั้งหมดของ A พูดง่ายๆก็คือ หาสับเซตของ A มาให้หมดว่ามีอะไรบ้าง แล้วเอามาใส่เซตครอบอีกชั้น เช่น ถ้า A เท่ากับเซต หนึ่ง สอง สาม จะได้สับเซตของ A คือ เซตว่าง เซต หนึ่ง เซต สอง เซต สาม เซต หนึ่ง สอง เซต หนึ่ง สาม เซต สอง สาม และเซต หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมด แปด สับเซต ดังนั้น สับเซตของเซต หนึ่ง สอง สาม คือ เซตว่าง เซตของ หนึ่ง เซตของ สอง เซตของ สาม เซตหนึ่ง สอง เซตหนึ่ง สาม เซตสอง สาม และเซตหนึ่ง สอง สาม จำนวนสับเซต ถ้า A มีสมาชิก n ตัว แล้ว A จะมีสับเซตทั้งหมด สอง ยกกำลัง n สับเซต Power set ของ A จะมีจำนวนสมาชิก สอง ยกกำลัง n ตัวค่ะ